สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะผมอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ อันนี้เป็น เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ก็วันนี้เราจะมา สุ่มกาชากันนะ ในส่วนของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เซิร์ฟ SEA เนี่ยตอนนี้เหมือนเขากำลังจะมีประเด็นดราม่ากันเนาะเกี่ยวกับกิจกรรมที่แจก King SSR บวกนะครับ ที่ทางตัวเกมเนี่ยบอกว่า จะแจก King SSR บวกฟรีนะ สุดท้ายแล้วก็ฟรีไม่จริงนะครับ ก็ต้องเติมอยู่ดีนะครับผม คำว่าฟรีไม่มีในโลกนะผมสำหรับเซิร์ฟ SEA นะครับ ก็ว่าอยู่นะว่าทำไมเซิร์ฟ SEA ถึงแจก King SSR แล้วก็ King SSR บวกนะครับ ที่ไหนได้ต้องเติมเพิ่มอยู่ดี โอเคนะครับ ในส่วนของวันนี้เราก็จะมาสุ่มอัศวินจักรกลนะผมหรือว่าอัศวินขับเคลื่อนนะ ตัวละครตัวนี้นะครับเป็น ตัวละครรอบ return แล้วนะครับ ก็ต้นเดือนผมสุ่มเกียร์วินไปละ แล้วก็มีน้องถามผมมาตอนที่ผมสุ่มเกียร์วิน ว่าพี่เซิร์ฟนี้มันดองตั๋วได้ไหมเอ้ยผมก็เลยงงเลยว่าเอ้ยเซิร์ฟนี้มันดองตั๋วไม่ได้เหรอวะ พอน้องถามมาแบบนี้เนี่ยผมก็เลยงงว่าเอ้ยเซิร์ฟนี้มันดองตั๋วไม่ได้เหรอวะ เพราะว่าสำหรับผมอะผมก็ดองอยู่นะ ผมก็ดองจากเดือนก่อนๆมาแล้วก็เอามารวมกันแล้วก็ค่อยมาเปิด นะครับแต่ว่าผมไม่เคยดองไปแตะหลักแบบ200ใบ300ใบอะ เนี่ยผมดองมากสุดละ199ใบเนี่ยผมว่าผมดองมากสุดละ แล้วก็ ผมก็เปิดเลยอ่ะผมไม่ได้ดองยาวจนแบบ300ใบ400ใบแล้วค่อยเปิดอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ ส่วนมากผมจะดองแบบ180ใบเปิดเลยอ่ะนั่นแหละเพราะว่า เซิร์ฟนี้เนี่ยหลักๆก็คือผมจะสุ่มตัวละครที่ผมยังไม่มีในเซิร์ฟ SEA นะผมไม่ได้ซีเรียสสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับ สุ่มเอามันนะครับเล่นเอาสนุกเซิร์ฟนี้ โอเค พูดมาก กันเกินไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะผมสำหรับอัศวินจักรกลนะครับ มา step แรกลดราคาครับผม เปิดออกเมื่อไหร่หยุดเมื่อนั้นนะครับ มาเลย
の街に落ちてんじゃねえ。
ไซตามะ ต่อยไป ตูม มาไหมสีเหลืองปุ๊บปิดคลิปไม่ใช่ มันก็จะดวงดีเกินไปสิ <laughs> เป็นไปไม่ได้นะครับ10 ครั้งแรกออกเนี่ย ต่อ skip เลย ม่วงรัวๆต่อ skip ไปเอากดไม่โดน
の街に
เหลืองม่วง อ่ะ ต่อครับกดออกมาแล้วก็กดใหม่ รอบนี้ขอต่อยหน่อยนะ
俺の街に
ดูว่า
落ちてんじゃ
จะต่อยอุกกาบาตได้ สีเหลืองหรือเปล่า มา ไซตามะจัดไป สีเหลือง มึงเอ้ย เหลืองก็แปลกครับตึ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 บ ตึบตึบ เจนอสนะครับมาต่อกันยาวๆครับ skip ไป โอ้โหม่วงตกรัวๆโอ้โหม่วงอีกแล้ว2ตัวเลย โอ้โห50 step แล้วเหรอเอ้ยไม่ใช่50ใบแล้วนะครับนี่50/150ละ โอเคต่ออีก มาอัศวินจักรกล ขอต่อยนะครับ เหลือง ไม่เหลือง มา ตัวอะไรสีม่วง คอมโม infinity อ่ะไม่ต้องต่อยละต่อยไม่ต่อยค่าเท่ากัน เกลือทุกเซิร์ฟ เกลือทุกเซิร์ฟจริงๆเลยเกมนี้ <laughs> เกมแห่งความเกลือ อ่ะออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่ก็ออก ออกอีกอ่ะเข้าใหม่ ไป มา รอบนี้ขอต่อยมั้งครับสลับกันไปแล้วกัน มา เหลืองโอ้โหยากว่ะ ล็อกปะเนี่ย <laughs> เหมือนล็อกเลยอะแบบให้แตะสัก100ใบก่อนแล้วค่อยให้อะประมาณเนี้ย เซิร์ฟนี้เนี่ย ตอนที่ผมเล่นแรกๆอะไอเซิร์ฟเนี้ย แม่งโคตรแจกเลยนะเว้ย แม่งแจก SSR เยอะมาก <laughs> แบบออกง่ายมาก พอเล่นไปสักพักนี่เริ่มเกลือครับเริ่มเกลือเหมือนเซิร์ฟ C เลยนะครับ ผมเปิดไปเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย90ใบแล้วเหรอ ใบที่100ครับจะได้ไหม อัศวินจักรกลครับ ไม่ต้องหรอกไม่ต้องต่อย skip เลยก็ได้อ่ะ อย่าบอกนะว่า จะการันตี150แต่ว่า150เนี่ยได้แค่ SSR นะครับยังไม่ได้อัศวินจักรกลนะ ต้องมาวัดดวงอีกนะ โอ้โหดเหลือเกิน มาสีเหลืองหน่อย ไม่เหลืองเลยว่ะ โอ้เกินไปมาก นี่เกลือยิ่งกว่าเซิร์ฟซีแล้วนะ สีเหลืองไม่ผุดเลย โอ้โห มาต่อครับ กดเรื่อยๆครับ มาไหมสีเหลืองมาไหม ไม่ต้องต่อย skip ไปเลย สีเหลือง ใช่เหรอวะ ผมไม่แน่ใจ อัศวินจักรกลมาแล้วครับโอเค โอ้โห หยุดเปิดนะครับ โอเค ได้ไหมนะครับอัศวินจักรกลครับหรืออัศวินขับเคลื่อนนะแล้วแต่จะเรียกแล้วกัน นะครับโอ้โห มาพอพักเลิก นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนเอามาตั้งก่อน มาเดินเท่ๆหน่อยสิเฮ้ยมันต้องซื้อก่อนนี่หว่าลืม เซิร์ฟนี้มันต้องซื้อก่อน มันยังไม่แจกนี่ ซื้อตรงนี้รูปร่างโอเคเอามาเดินนะครับ ตัวละครตัวนี้ในเซิร์ฟ C ผมไม่มีนะเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ต้องเติมนะครับ ผม เล่นแบบสายฟรีไงก็เลยไม่ได้เติมนะครับโอเค นี่นะครับรูปร่างอย่างเท่ครับตัวละครตัวนี้ อ่ะก็ถามว่าเกลือไหมก็ ธรรมดาของเกมวันพันแมนนะครับเกลือทุกเซิร์ฟอยู่แล้ว <laughs> ก่อนจากกันไปนะผมอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะจะ 2,000 sub แล้วนะครับอยาก 2,000 sub แล้วเกิน สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่ รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ